สุขสันต์วันฮาโลวีนค่ะ วันนี้มากับ สาม เคล็ดลับช่วยให้เราสวยหล่อได้อย่างเป็นอมตะ ใครๆก็อยากจะสวยเป็นอมตะใช่ไหมคะ วันนี้เคล็ดลับดีๆมาฝากกันค่ะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือลดความเครียด วันนี้ก็เลยมาแบบไม่เครียดเลย มาแบบฮาโลวีนแบบนี้ ลุคแบบนี้สร้างสีสัน เกดอยากจะส่งความคิดอย่างหนึ่งนะ ที่เกดมีทุกครั้งเลยกับทุกเทศกาล ไม่ว่าเทศกาลอะไร ถ้าเรามองเห็นแล้วมันคือความสุข ความน่ารักสดใสอ่ะ เราก็มีความสุข มีความสดใสกับเทศกาลนั้นๆได้ เราจะได้เนี่ยชุ่มชื่นหัวใจด้วยไม่สังกะตาย ไม่รู้สึกว่าโลกเราอ่ะมันน่าเบื่อเนาะ เราก็จะมีปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย รวมถึงไม่แก่ด้วย ถึงวัยจะห้าสิบ เราก็ต้องทำตัวให้แฮปปี้ได้ สิ่งใดๆก็ตามนะคะ ถ้าเราทำแล้วมีความสุข สุขตัวเรา ไม่รบกวนผู้อื่น ไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่น คนอื่นสุขได้ก็ยิ่งดี แบบนี้นะคะ ก็จะแฮปปี้กันทั้งสองฝ่าย ก็จะทำให้เราเนี่ยไม่มีความเครียด แต่ถ้าใครมีความเครียดอยู่ในใจ พยายามปล่อยวางค่ะ ด้วยการหากิจกรรมดีๆทำ ไม่ว่าจะเป็นอะไรสนุกๆมาดู อะไรที่เป็นลบๆเครียดๆต้องตัดทิ้ง อ่า อะไรที่เราแฮปปี้ยิ้มง่าย เวลาดูทีไรนึกทีไรยิ้มทุกที อันเนี้ยเราจะต้องปรับเข้ามาอยู่ในตัวเราให้มากขึ้น ก็จะทำให้เราใช้ชีวิตได้มีความสุขทุกวันนะคะ เราก็จะได้สวยใสเป็นอมตะได้ค่ะ สองค่ะ ให้ปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของเรา ที่ผ่านมาหลายคนไม่ใช่ไม่รู้ บางอย่างก็ทำร้ายตัวเรา เหมือนเราไม่รักตัวเอง ก็พยายามนะคะ ปรับเปลี่ยนกันได้ เช่น บุหรี่ แอลกอฮอล์ มากไปก็ทำร้ายตัวเรา สุขภาพเราก็จะไม่ดีด้วย สังเกตไหม ถ้าคนที่สูบบุหรี่จัดๆ อ่า น่าจะแก่ไปไวเลยกว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่ หรือคนที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ รวมไปถึงคนที่รักสุขภาพออกกำลังกายบ้าง เลือกรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ มีผักผลไม้หลากสี เป็นแอนตี้ออกซิแดนต์ แบบนี้ก็จะดีต่อสุขภาพด้วย แต่นอกเหนือสิ่งอื่นใด รู้แล้วก็ต้องทำ ก็ต้องปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ เราจะได้มีความสุขแล้วก็แฮปปี้กับร่างแบบนี้กับสุขภาพหน้าตาที่สดใส โดยเอาสิ่งดีๆเข้ากับตัวเราค่ะ สามนะคะ แสงแดดคือตัวการทำให้เราแก่เร็ว หลายๆเคส หลายๆวิจัยเลยก็จะบอกมาถ้าใครออกไปกลางแดด ขับรถกลางแจ้ง ไม่ทาครีมกันแดด หน้าส่วนที่โดนแดดเยอะๆ เหี่ยวเลย แก่เลย วิธีการสำคัญนะคะ ก็คือการทาครีมกันแดดให้ได้ทุกวัน ก็จะทำให้ช่วยป้องกันผิวเราจากแสงแดดแสง ยู วี ได้ แต่ถ้าเลี่ยงได้แดดจัดๆแล้วหลบมาในร่มได้ก็ดีที่สุดค่ะ แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ต้องออกกลางแจ้ง ก็ทาครีมกันแดด สวมหมวกปีกกว้าง แว่นตากันแดดจะได้ไม่เป็นต้อด้วยนะ รวมไปถึงเสื้อแขนยาว พวกนี้ถือว่าเป็นอุปกรณ์ป้องกันตัวเราจากแสงแดดจะได้ไม่เหี่ยวเร็วแก่เร็ว ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะ สำหรับใครที่ดูแลผิวต้องการปรึกษาเรื่องฝ้านะคะ ก็แนะนำค่ะ สวยใสไร้ฝ้า ผิวไม่บาง หยุดใช้หน้าไม่ดำ ปรึกษาได้ที่ KETHY นะคะ สามชิ้น สาม ขั้นตอนตรงนี้ เซรั่ม กันแดด และสบู่ สวยใสเป๊ะปังค่ะ ขอบคุณค่ะ